君なんだよ教えてくれた。
สวัสดีครับ นี่คือรายการมุมคนดู เย้ โอ้ เอาละครับ มุมคนดูวันนี้ก็เรียกได้ว่าก็ยังอยู่ในอนิเมะที่มีความโรแมนติกเหมือนเช่นเคย แต่ผมไม่แน่ใจว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยใครเนี่ยจะเคยดูหรือเปล่า เพราะว่าบอกตรงว่าตัวผมเองเนี่ยจริงๆก็เรียกได้ว่าเผลอบังเอิญกดพลาดไปโดนอนิเมะเรื่องนี้ แล้วก็เลยพอดูไปดูมาไหนๆก็กดพลาดแล้วก็เลยขอดูสักตอนหนึ่งแล้วกันนะ พอดูปุ๊บก็พบว่าโอ้โหมันเป็นอนิเมะที่ไม่น่าเชื่อว่าเก่าพอสมควร เออ มันเป็นลิขสิทธิ์ของทางไทก้าเลยที่เขาเอามาพากย์ไทย ซึ่งไทก้าเนี่ยปัจจุบันก็ไม่มีแล้วนะครับ เออ ซึ่งผมเนี่ยบอกตรงว่าก็อึ้ง อึ้งจริง เพราะว่ามันเป็นอนิเมะแนวโรแมนติกที่ผมเนี่ยไม่คาดคิดเลยว่า เอ๊ะ มันมีแนวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ จริงๆแนวเนี่ยมันคล้ายๆกับ อ่า ละครเวละครที่ผมดูเลยนะ เออ ผมเนี่ยไม่ได้ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ดูแค่อนิเมะนะ ละครผมก็ดูนะ เออ แต่ก็เลือกดูนะ ไม่ใช่ไม่ได้ดูหมดทุกอย่าง เออ ซึ่งอนิเมะวันนี้ก็คือเพลงรักสองหัวใจ โอ้โห บอกตรง เป็นอนิเมะที่เรียกได้ว่ามีมานานแล้วพอสมควรเหมือนกันนะ เออ แต่ผมเนี่ยเพิ่งจะได้ดูอ่ะ เออ ซึ่งผมเนี่ยดูแล้วก็ถามว่ามันมีความสนุกขนาดไหน เอาตรงนะ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เออ ความสนุกมันก็มีความฮา มีอะไรเหมือนกัน มันมีความตลก มีนักพากย์เสียงที่เราแบบคิดถึงเยอะแยะเลย เออ ที่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หยอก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 เล่น มี มีทุกคนแหละ เออ ใน ในเรื่องเนี้ย นักพากย์ยังอยู่ น่าจะเกือบทุกคน อืม แต่ว่า เอ่อ ที่ไม่อยู่ก็คือบริษัทไทก้าไม่อยู่แล้ว <laughs> เออ แต่ว่านักพากย์ก็ยังอยู่นะ เออ แต่ว่านั่นแหละ เออ เอาทีนี้ธีมเรื่องก็มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับเพลงแน่ๆ เพราะว่าโอ้โหชื่อเรื่องก็เพลงรักมาเลย ซึ่งถ้าถามว่าฉากโรแมนติกฉากอะไรเนี่ย ผมอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ เออ ที่ผมดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าความโรแมนติกเนี่ย มันก็ออกไปทางกึ่ง กึ่งจะดีก็ดี กึ่งจะไม่ดีก็ได้ มันก็มีบางอารมณ์ที่ผมรู้สึกว่าดี เออ แล้วบางอารมณ์ผมก็รู้สึกว่าไม่ดี มันมีหลายๆฉากอะ ถ้าใครดูก็น่าจะรู้แหละ เพราะว่ามันมีตั้งประมาณ ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบ กว่าตอนใช่ไหม อืมมี โอ วี เอ หนึ่งตอนเนี่ยซึ่ง โอ วี เอ เนี่ยผมไม่ดู เออเพราะมันเป็นการย้อนเรื่องราว เออเรื่องราวมันเกี่ยวกับพระเอกอะแหละที่มันก็มีเขาเรียกว่า story ที่เจ็บปวดรวดร้าวทำให้เขาเรียกได้ว่ามีปัญหาในการที่เขามีความสามารถที่เล่น เปียโนได้อย่างช่ำชองแต่ว่าด้วย story ที่เขาเจอมาในอดีตก็ตามนั่นแหละในในเรื่องปัจจุบันก็เลยจะทำให้เขาเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงของดนตรีเอ้ยเสียงของเปียโนพูดผิดเออส่วน เขาก็จะได้รับการช่วยเหลือจากนางเอกซึ่งอีนางเอกนี่ ตอนแรกๆเนี่ยก็เหมือนจะ ไม่ชอบพระเอกแต่จริงๆแล้วมันเป็นแผนลวง จริงๆแล้วนางเอกมันชอบพระเอกอะแหละเออคือถ้าใครดูก็จะรู้แหละว่าตอนท้ายมันก็จะเฉลยแต่ส่วนตัวผมอะผมรู้อยู่แล้วแหละโอ้ยไอ้บ้าใครดูก็รู้ ที่ผมไม่ชอบก็คือการที่มันเล่าได้ยืดเยื้อเกินไปนี่แหละจริงๆบางอย่างไม่ต้องยืดเยื้อก็ได้เหมือนมันถ่วงเวลาแล้วก็มีหลายฉากที่ผมก็รู้สึกเกลียดพระเอก เกลียดตรงที่มันแบบ มันทำเป็นไม่รู้หรือทำเป็นแบบ เออแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือมันแบบมันชอบ พอมันเหมือนจะโชว์ skill โหดๆแล้วมันก็กลับมาอีหรอบเดิมอีกแล้วกลายมาเป็นแบบ เออมึงเหมือนวนเวียนกับเรื่องเดิมเดิมๆเกินอะทั้งที่เหมือนมึงผ่านไปแล้วจู่ๆมึงก็เอาอีกแล้ว เออแต่มันก็มีเหตุผลของมันแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเกินมันจะเจ็บปวดรวดร้าวเล็กด่าวะผ่านไม่ได้สักทีเหอะเออใครที่ดูแล้วรู้สึก แบบหมั่นไส้หรือว่าเกลียดเหมือนผมบ้างผมว่ามีความเกลียดแป๊บนึงนะแต่ผมก็ดูจนจบได้นะแต่จริงๆเอาเอาตรงๆนะ คือที่ผมต้องดูจบเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่อย่างน้อยผมกดดูอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยอย่างน้อยผมต้องดูจบไม่ว่าผมจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามมันมีหลายอนิเมะเลยที่ผมดูแล้วชอบจนจบก็มีและมีหลายอนิเมะที่ผมไม่ชอบแต่ผมต้องดูจนจบเพราะว่า เออมันอย่างน้อยก็ ไม่อยากให้มันค้างคาไงเออว่ามันจะไปสุดที่ไหน เออซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ชอบแต่ต้องดูให้จบ เออเดี๋ยวให้ผมทำจัดอันดับดีกว่า <laughs> เออเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าถามว่ามันแย่มากไหมมันก็ไม่แย่หรอก ผมชอบแค่ฉากจบนะ แต่บางคนก็ไม่ชอบอืม แต่ถ้าถามว่ามันก็เออมันเดาทางได้ง่ายด้วยแหละเออส่วนตัวผมก็รู้แล้วว่านางเอกมันต้องอย่างนั้นอืมส่วนพระเอกมันก็นี่มันก็เป็นการตัดจบแล้วคิดเอาเองแหละว่าพระเอกจะดำเนินเส้นทางเป็นไงต่อไป เออโดยรวมมันก็ ก็พอใช้ได้แล้วกันนะเออจะบอกว่าโอเคก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน อืมสำหรับตัวผมถือว่าพอใช้ได้เพราะว่ามันมีหนังโรแมนติกที่ทำได้ดีกว่านี้เยอะแยะเลย เออในปัจจุบันอืม โอเคครับวันนี้ก็เอาประมาณเท่านี้ก่อนละกันใครที่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาว่าสนุกไหมชอบไหมมันโรแมนติกขนาดไหนเออก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับผมด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการดูคลิปแรก ดูคลิปแรกก่อนใครเนี่ยมันเฟี้ยวนะเฮ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องฝากกันแล้วก็ขอตัวไปแล้วรีบไปก่อน เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่ามันเร็วกว่าม้าและลายังไงล่ะ บ๊ายบาย